ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที ณ ดอนปู่ตา บ้านหนองฮูดัง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลโคกก่อง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร นายบัญญัติ ทอนหามแก้ว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกก่อง ร่วมกับผู้นำหมู่บ้าน และชาวบ้านได้เข้าร่วมพิธี วันบุญคูณขวัญข้าว หรือวันสู่ขวัญข้าว ขึ้นสามค่ำเดือนสาม ตามประเพณี บุญเดือนสาม เป็นเดือนที่มีความพิเศษของคนอีสาน คนอีสานถือเป็นเดือนแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่สุดของปี เพราะมีการเก็บเกี่ยวข้าวขึ้นเล้า เข้ายุ้งฉาง เสร็จเรียบร้อยจะมีการจัดงานสู่ขวัญข้าว ชาวบ้านจะแห่ร้องรำทำเพลงไปขึ้นชมเล้าข้าวของเพื่อนบ้านทุกหลังคาเรือน แต่ละบ้านจะจัดสำรับกับข้าวสู่ขวัญข้าว และบูชาแม่โพสพที่เล้าข้าว ผู้อาวุโสประจำหมู่บ้านจะมาทำพิธี ดูคางไก่ ทำนายความอยู่ดีมีสุขของคนในบ้าน และพยากรณ์การทำนาว่าปีนี้จะอุดมสมบูรณ์เพียงใด พร้อมกับจัดเตรียมกับข้าวคาวหวาน ขนมข้าวต้มกันทุกบ้าน เรียกได้ว่าเป็นงานบุญที่ใหญ่มากของชนเผ่าภูไท ศูนย์ประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนตำบลโคกก่อง รายงาน